หนังสือจินดาสามภาษา หนังสือภาพและเสียงสามภาษา ภาษาไทยจีนอังกฤษวันนี้เราจะมาให้น้องเทียร่าเรียนกันนะคะ เทียร่าสวัสดี FC ก่อนค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรคะ
เรียนหนังสือ
ชื่อ ชื่อไม่ใช่
เรียนเอ้า
ไม่ใช่ชื่อจ่า
เรียนสวนสัตว์โอเคค่ะ
หกคน
คอคนน้องพูดเต็มประโยค
คน
คอ
ค
คอคน
คน
โอ้เก่งมาก เอาตัวไหนอีก
เก่งต่อไปลูก ไหนกอไก่กอไก่อยู่ตรงไหนลูกกอไก่
ไข่
พูดดัง ๆ ค่ะ
มีไข่
ขอไข่
มีไข่
เอามีใส่นี่ให้ก่อน เร็วๆ อ่ะ ขอไข่
มีไข่
อักษรตัวต่อไป
เด็กตัวเด็ก
ดอเด็ก ดอเด็ก
ดีไก่
กอไก่ อยู่ตรงไหนลูกกอไก่อยู่ตรงไหนชี้สิ
กอไก่ดูดีๆ
กอไก่อยู่ตรงไหนคะ เย้
ไหนยังไม่ถูกเลย
ถูกไหมเอ้ยกอไก่เนี่ย ลูกไก่เนี่ยหนูดูลูกไก่สิกอไก่
เอาไม่ตุ่ม
พูดด้วย
ผู้ไม่ผู้ไม่ไม่ใช่
โอเค โอเคไม่ใช่ไม่ให้ยายหมอพูด
โอเค โอเคโอเค
โอเคค่ะ
กอไก่
ไก่
กอไก่
อืม
อ่ะมันมีกดให้มันมีกดให้ พูดตามสิลูก
หนูพูดตามสิคะ
โท
นางมนโท
โย
กดยาก
มามานี่ยายจะกดให้ อ่าหนู อันนี้นะ หนูพูดตามนะคะ นี่อะไรลูก นี่อยู่ตรงนี้
น้องเทีย
เรียนด้วยเดี๋ยวคุณครูไม่รับนะ คุณครูไม่รับเข้าโรงเรียนนะคะ ไม่ไม่เรียนหนังสือเนี่ยเราต้องเป็นไปก่อน
จะได้ไปโรงเรียนไวๆไงลูก
ไม่งั้นคุณครูไม่เอาหรอก
อ่ะไหนงองูอยู่ไหน งองูอยู่ไหน
คุณครูไม่รับเข้าโรงเรียนหรอก
ไหนงองูอยู่ไหนชี้ให้ FC ดูหน่อยค่ะ
เออก็ก็ก็งองูไหนลูกไหน
งองูงองูเออเก่งมาก
โอ้
เดี๋ยวมามิ
เก่ง
เดี๋ยวมามิบอกแล้วเทียร่าชี้โอเคไหมคะ เดี๋ยวมามิบอกว่าเอาตัวไหนแล้ว เดี๋ยวเทียร่า
ช้าง
เดี๋ยวมามิบอกแล้วเทียร่าค่อยกดโอเคไหมคะว่าตัวไหนโอเคไหมอ่ะนั่งดีๆก่อน ตัวอักษรตัวต่อไปต่อเต่า
ตาเเต่า
ต่อเต่าอยู่ไหนคะ
พ่อเต่าอยู่ไหนคะ กดสิลูก
ต่อเต่าดูดีๆ ดูรูปนะอยู่หน้านี้อยู่หน้านี้ต่อเต่า
นี่เอง
โอ้เก่ง กดค่ะ
เก่ง
เต่า
ต่อเต่าหลังอะไร
ลาตุง
เย
เก่งมาก
เก่งจังเลย
้
อ่ะ
ถุง
เดี๋ยวมันมีถามสิอ่ะจอจานอยู่ไหน
อ๋อถุง
จอจาน
อาจารย์
จอจานอยู่ไหนคะ
ไหนคะ
เน
อ่ะกดค่ะใช่เปล่า
เว้ย
ตา
โอ้โหกองเชียร์เยอะ
เก่ง เยี่ยมเยี่ยม
อ่ะคอควายอยู่ไหนคะคอควาย
ต่อไปลูกต่อไป ดูคอควายสิ
กดกดน้องกดเลย มันกดยาก
เอ๊เก่ง
อ่ะชอชิงชอชิงอยู่ไหนชอชิงชอชิง ลูกชอชิง
สิ่งนี้
ชอชิง ตีอะไรคะ
ดีดัง
เออไหนชอชิงตีดังอัน
ไหนชอชิงตีดังอยู่ไหนคะ
ไหนอยู่ไหน
ไหนคะ
ไม่ใช่ค่ะอยู่
ลูก อยู่
อยู่
ตรงหน้า
ในนี้แหละ
หน้านี้อยู่หน้านี้ลูกอยู่หน้านี้
หน้านี้ลูก
นี่ไง
ชอชิงดูดีๆสิ
หนูดูรูปเลยลูก หนูดูรูป
ดูรูปดูรูปชิงยังไง
ดูรูปนี่ชอชิง จึง
ชิงอ่าชิงชิง
ชิ้นนี้เองค่ะ
ไหน
อันนั้นมันคอละครังลูก
อยู่นี่เองค่ะ
อันนั้นคอละครัง
เย
เออ
้
ดีจัง
ตีดัง
ใช่ อันไหนยอหญิง ยอหญิงอยู่ไหนคะยอหญิงเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
ยอหญิงยอหญิงอยู่ไหน
นี่ค่ะ
ผู้หญิงสิลูก
ผู้หญิง
อันนี้
ยอหญิง
มันผู้หญิงเหมือนกัน
ยอหญิงโสภา อยู่ไหนนะ
อันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่
เอ๊
เย้
อ่ะนอนเนน
เก่ง
นี่
นอนเนน
ไม่เน้น
นอนเนนทำไมนะ นอนนอนเนนไม่อะไร
ไม่น่าเด็ก
ไม่มอง
ไม่มอง
นอนเนนตัวไหนคะ นอนเนน นอนเนนหัวโล้นๆใส่ชุดสีส้ม
สมัยนี้เอง
ๆนอนเนนลูกนอนเน
นี่เอง
น นอนเนนใส่ชุดสีส
สมัยนี่เอ้ง
มๆ ไม่มีผม
ไม่ถูก
ผมไม่มีหัวโล้นๆ
นี่เองค่ะ
ไม่ใช่
ยังไม่ถูกค่ะ
ทำไมอ่ะ
ชุดสีส้มที่หนูชอบอ่ะ
ใช
เอ๊ะนอนเนียนทำไม
่ นอนเนนไม่ไม่อะไรคะ
มองไม่มอง
ไม่มอง
เย
ไม่มองเพ้ราะอะไร มองไม่เห็นหรือเปล่า
มองไม่เห็น
อ๋อ มองไม่เห็น
ไม่
ดอเด็กก็เลยต้องอะไรคะ
ต้องมี
นิมนต์ไหนดอเด็กอยู่ไหน
มอง นี่เองค่ะ
อู้เก่งจังเลย อ่า อันไหนขอไข่อยู่ไหนคะ
ขอไข่
ค่ะนี่เอง
ขอไข่อยู่ใน
กด
ขอไข่อยู่ใน
กดลูกกด
ขอไข่อยู่ใน
อยู่ในไหนคะ
ขอไข่อยู่ใน
นี่เอง
อ่าใช่อู้อะไรกัดนี่
อยู่นี่เอง อยู่นี่เอง
ขอไข่อยู่ใน
เอา
ในเล้าไม่อยู่ในเก๊ะแล้วเหรอลูก อ่า เปลี่ยนหน้าใหม่ อ่ามา หน้านี้มั่ง ให้ให้หมามีทายฟอฟันสะอาด
พอฟันสะอาดจังอยู่ไหนคะ
ตา
เย
นี่
้ เก่งค่ะ
วอแหวนลง
ยาว
ไหนวอแหวน
นี่
นี
เก่ง
่
วอแหวนพูดตามด้วยค่ะลูก
แหวน
เออ มอม้าคึก
ค่ะ
อ่า
หน้านี้เก่งจังอ่ะ ได้หมดเลย
บอใบไม้ทับ
ผม
เย้
ทับถม
อยู่ตรงไหนคะ เย
ไม้
เก่ง
ผอพึ่งทำ
ยาง
ทำรัง
อยู่ไหนคะ
อืม
โอ้ เก่งจัง
อัดมุมกว้างสิ
ก็มุมกว้างอ่ะ แนวกว้างแนวตั้ง
ทอทหารอ่ะอาเทล่าไม่เอาค่ะ น้องเทีย ทอทหารอด
คน
ไหนทอทหารอยู่ไหนคะ
หาในเองค่ะ
โอ้ เก่งจังเลย
มีการ มีการมาพูดอะ
อยู่นี่
เดี๋ยวติดนะ
หาร
โททหาร
นอหนู
ชูไฟนี่หนู
ขวัก นอหนูขวักอะไรคะ ไม่ใช่ นอหนูขวัก
เคย
ขวักอะไรลูก
คนนี้
นอหนูขวักอะไรคะอ่าสมาธิไม่มีแล้ว นอหนูขวัก
ไข่
ไหนไหนนอหนูอยู่ไหนดูจิหนู
ปักไข่
อืม
จิ๊ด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 อ่ะ หนูตัวเล็กๆอ่ะไหนดูจิหนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหนอ่าเก่งกดค่ะ
หนู หนู
รอฤาษีหนวด
หยุดยาว
นะอยู่ไหน อุ้ยยูไปโดนยุงกัดมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยว อ่ารู้ฤาษีหนวดยาวอยู่ไหน
อยู่ไหนคะเนี่ย
มันมีเก่าให้
นี่
โอ
เย้
เก่งอะกด้ค่ะ
หนวดยาว
หนวดยาว
พอพานวาง
ติ้ง
วางตั้ง
วางอะไรนะ
มาติ้ง
วางกิ้งไม่ได้ลูกอ่ะพอพานอยู่ไหน
ทำไม
พอพานวางตั้ง
พอพานวางกิ้งอะ
ตั้งวันนี้
พอพานวางตั้ง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พอพานสีส้มส้มพอพานไม่ใช่ค่ะพอพาน
พอพาน
ทำไมอ่ะ
นี่หรือเปล่า
พานไหน
อุ้ยยุงกัดอันนี้
นะคะ
ว่า
มียาหม่องไหมพี่กุ้ง
พอพานวางกิ้ง
มีมียาหม่องไหมยุงกัดอะเร็วๆสอเสือดาวคะ
โน
สอเสือดาวคะ
โน
อยู่ไหนคะสอเสืออยู่ไหนคะ
อยู่ไหนคะ เสืออยู่ไหนโค้งโค้ง
มันเห็นไม่เต็ม
เอ้ยเก่
เห็นไม่เต็มอ่ะ
ง เต็มแล้วนี่
หัวอยู่แค่นี้อ่ะ
บ้านี่เต็มหัวเลย
ต่อไป จะต่อไป
และตัวหนังสือมัน
ไม่ใช่
อันนี้ผลไม้หนูรู้จักเหรอ
พอสำเภา สำเภา
ไม่ไม่เทล่าต้องเปลี่ยนหมวดก่อนอ้าวอะไรข้าวโพดอยู่ไหนข้าวโพด
พ่อไหน
เขากดฝั่งนี้ข้าวโพดอยู่ไหน
แอปเปิ้ล
ป้น
no ข้าวโพดมามีจะกินข้าวโพดข้าวโพดอยู่ไหนคะ
พ่อไหนอ่ะ
เอ้าตลาดหรือเปล่าข้าวโพดน่ะ
พ่ออยาก
หนูดูดีๆสิข้าวโพดอันไหนข้าวโพดเป็นฝักๆที่หนูกินสีเหลือง กดค่ะ
ข้าวโพดข้าวโพด
คุณครูเสียงดุแล้วนะ
ข้าวโพด
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ข้าวโพด
โอเค
ภาษาอังกฤษเรียกว่าข้าวโพด
น้องเอาหน้านี้ก่อนทีละหน้าหน้านั้นมันกดแล้วมันไม่มีเสียงลูก อ่ะมะนาวอยู่ไหน มะนาวเลมอน มะนาวอยู่ไหนคะมะนาว
ต่อไปก็ได้ทีอ่ะบอกไม่ได้
อืม ฝั่งหน้าฝั่งนี้มันกดไม่ได้น้องเทียมันกดได้แต่ฝั่งนี้โอเคไหม
หัวหอมใหญ่
นั่น
อืม
ไอ A B C ดีกว่า
เอ
Q
ชื่อ
Q
Quilt
เค
R
อาโย
Rose T
ที่
Tree
ที่
O
ข้อ
Orange
แฟ
อะไร orange พูดอะไร
เว้น
เออ
เว้น
เว้นไหนล่ะ น้องกดตรงรูปลูก กดตรงรูปอืมนิ้วหักพอดีหนังสือ กดยากอะ
I
R
Ice
อา
ice น้ำแข็ง เอาเอาทุกอันก่อน
A
A
Ant
N
N
B
E
นี่มองมองทางนี้สิลูก
Bird
ทางนี้ลูกเรียนหน้านี้
น้องเทีย look this page
เรียนหน้านี้ลูก อันนี้ยังไม่เรียนไม่ได้มันกดไม่มีเสียง อันนี้มีเสียง
R
R
Rose
หก
ช้าช้า
I
I
Ice E
E
Egg
เอา
รอเขาพูดให้จบก่อนใจเย็นๆ
ๆเอะก่อนเนี่ยรอเขาพูดก่อน
slowly
นี่
อืม
กดไม่ได้
น้องต้องกดแบบให้มันตรงๆอ่ะ นิ้วระวังจะหักง่ายไงมันมีกดให้ก็ได้
E
อี
Egg
เอกแปลว่าไข่
ไข่
อ่ะน้องเอาให้จบก่อนค่ะทีละหน้า
เกิดไม่ได้
ฝั่งนู้นกดไม่ได้ค่ะ
กดไม่ได้
อ่าดี
D
ยี
dog
Dog.
จะ
หมา
มา
หมาร้องไง
อ้า
เออ H
H
H
ไหม
Horse.
horse ม้า
มาไหนอะ
นี่ไงม้า H horse ม้า
มา
L
L
เอล
Lion.
lion
บี
แปลว่า
เจ
สิงโต
โต
สิงโตร้องไง โอ้เหมือนหมาเมื่อกี้เลยเด้
K
K
เจ็ด
P
key แปลว่า K key แปลว่าอะไรคะเนี่ย
ว่ากระเจละ
กุญแจล็อก เออ เก่งจังเลย
เก่ง
J
J
แก
G
จี๊ป
เอาไม่ตื่น
รถจี๊ป
เจ็ดติ
รถจี๊ป
ทำไมอะ
นี่ไงรถจี๊ปนี่ไง รถบึ้นบึ้นอะ
บืบืน
ใช่
N
N
เอ็น
Nose.
Note แปลว่า โน้ตแปลว่าอะไรลูก
เนอะ
โน้ตโน้ตอยู่ไหน
อย่าไป
น้องเทียโน้ตอยู่ไหน อะเร็วๆ น้องเทียโน้ตอยู่ไหนคะ
อ้าย
เทียร่าไม่มีโน้ตใช่ไหมคะ
ไม่มีหู
หูมันแปลว่าอะไร ear
เนี่ย
yes sir
ก็ได้ปะ
S
S
เอ๊ะ
Sun.
sun
ชุด
แปลว่า พระอาทิตย์
เอาอะเอานี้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 ชัวร์เอาอะเชื่อเอาอะ
เฮ้ ย ชอบเอาตลอดอะเราอะชอบเอาอะชอบเอาอะ
นี่เอง
คุณครูเสียงดุเกิน
อืม นักเรียน hardcore
ทอบุญโท
หน้าขา
นางมนโท
เก่ง
คอคน
คน
คน
เหมือนกัน
เรียนกลับไปกลับมานะคะนักเรียนคนนี้
เหมือนกันอะ
ก็แล้วแต่เขาจะเรียน
เหมือนกัน เหมือนกัน
อ่ากดต่อไปลูก
ทอผู้เท่า
ทอพุเท่าเดิน
ผู้เท่า
ย่อ
เดินย่อง เดินย่อไม่ได้นะเข่าสุด
นอเนน นอเนน
เน
นอนเนนไม่
ไม่
เน
ไม่
มอง
น
มองเพราะอะไรไม่มองทำไมนอนเนนถึงไม่มอง
มอง
เพราะอะไรถึงไม่มอง
ไม่มอง
โอเค โอเค อะไรต่อ
ต่อไปลูก
ต่อไปเนี่ยเด็ก
ดอเด็กต้องอะไร
ตรงไม่มน
อ้าวต้องนิมนต์นิมนต์แบบไหนคะ
ต้องนิม นต์
มนนี้
นิมนต์ถูกต้อง
ดอเด็ก
เด็ก
ต้องนิมนต์
เด็ก
มน
อ้าวไปไหนอีกแล้ว
ติดต่อไป
ต่อไป
มา A B C อีกแล้ว
อ้าวโอเค อ้าว
ชอชดา
หนูต้องเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน
เปลี่ยน
เออ
D
ดี
Dog.
ต่อ
หมา
H
หมา
Horse.
คอ
หมา
K
เจ
P
อืม
ที
I
ช้าๆ น้องช้าๆ
ไอ
ค่ะ
I E Egg.
เออี ชอบเอานี้อ่ะ
นะชอบเอานี้อีกแล้ว
อันนี้เอา
ชอบเอาบ้าง
เอาปัง
เดี๋ยวค่อยไปเล่นหนูเรียนหนังสือก่อน
เล่นนะเอาอ่ะชอบเอาอ่ะ
ชอบเอา
เอาบายสีกัน
J
ไม่ได้น้องๆต้องถ้าเทล่าหนูเปลี่ยนหน้าเทล่าต้องมากดตรงนี้ค่ะ
G
ตรง star ก่อน
ก็ตาก็
ใช่ มันจะได้เป็นหมวดของมันนะคะ อืม
สีฟ้า
สีฟ้า
ขา
ดูด้วยว่าสีฟ้าคือไหนน้องดูสีด้วยลูกดูสี
ขาว
ไหน
ตาหนู
ไหนสีแดงเอางี้
ตา
ไหนสีแดง
ชอบเอานี้อ่ะ
ชอบเอานี้
สีส้ม พูดสิสุกสีส้มแล้วชอบเอาแล้วเปิดไปทำไมล่ะลูก
จะ ตื้อตื้อต่อไป
ต่อไป
สิ
เปลี่ยนก่อนลูก
วงกลม
เปลี่ยน star หรือยัง star อยู่ไหน
เปลี่ยนหน้าก่อนเปลี่ยน star ก่อน
กด star ก่อนค่ะอืมกดจนแบบปากเปิกเบี้ยวไปหมด
นักบิน
นักบิน
บิน
pilot
คนขับรถ
แล้ว
ฟ้ากดเตลิด
ฝั่งนี้กดไม่ได้ ต้องกดข้างนู้นลูก
กดเตลิด
จิตรกร
คน
ช่างภาพ
ผ้า
Action
พัดแจ้ง
นักกีฬา
เขาน่าจะพูดภาษาอังกฤษให้ด้วยเนาะ
ลา
นักวิทยาศาสตร์
ชา
ตำรวจ
เอือ
หมอ
หมอ
ใช่เปล่า
พยาบาล
ใช่หมอไหมเนี่ย
บาน ไม่ใช่หมอนี่
หมอ
หมอ
พยาบาล
ตะบาน
ชาวนา
เนอ
นักกีฬา
ลา
ตำตำรวจ
เอือ
นักวิทยาศาสตร์
ปุ้งเบาเสียงเพลงหน่อยพี่ปุ้ง
ดีชา
ทหาร
ทหาร
หมอ
หมอ
เดี๋ยวมีเพลงเข้าไปลิขสิทธิ์อีกแล้ว
พยาพยาบาล
อืม
บาน
พนักงาน
ฉัน
บุรุษไปรษณีย์ นักบิน จิตรกร
นคร
พนักพนักงานดับเพลิง
ทาร่าตกระวังตก หนูจะตกเก้าอี้แล้วเนี่ย
พยาบาล
บาน
หมอ
หมูหัวนี้เอง
ใช่เปล่า
หมอนี่เอง
อุ้ย
ตำรวจ
เอือ
อืมทิ่มมือ มีดทิ่มมือหมามีหมามีนั่งให้กำลังใจหนูอยู่นะคะ สู้ๆ
เรียนหน้าต่อไป
พนักงาน
ลาน
อ่า star กด
การแข่งขัน
star หรือยังคะ กด
ต้องการพรสวรรค์
เทล่าเปลี่ยนหน้าแล้วเทล่ากดสกด star ดิลูก
เป็ดและปูวิ่งแข่งกัน
ก็ไม่ก็ไม่ได้ อ่ะ
กด
ถึง
นี่
star
จุดที่สุดท้ายทั้งคู่
เรียนสัตว์ดีกว่า
คนขับ
ว้าว animal
แมว
เมียง
แมวร้องไง อุ้ยโอ้
สุนัข
นะ
อื ม
แกะ
แกะ
ยีราฟ
ละ
ไม่ใช่แล้วยีราฟคอทำไมคะ
ก
คอทำไม
ก
คอยาว
วัว
มอ
มา
ใช่
สุนัขจิ้งจอก
อุ้ยอุ้ย
อูฐ
ปู
ใช่เปล่า
ใส่เชือโตเสือ
เสือ
โอ้เสียงเดียวกันหมดเลยอ่ะ
แกะ
แกะ
กบ
กบ
ทำเหมือนนะเนี่ยกบ กบกิ๊ก
กระต่าย
กะ
กระต่าย
ปลาโลมา
ยา
วัว
วัวกา
อูฐ
บู
จะมีคนมาเหรอ
สุนัขจิ้งจอก
กุโก
แกะ
แกะ
ยีราฟ
ยา
งู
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 เทระอุ๊ยเทระกลัวงูไหมคะ ไม่กลัวไม่
แมว
แมว
หมี
ลิง ยีราฟ หมี
หมีต่อต่อไป
ม้า
มา
นี่กับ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 
ยีราฟ
ละเอาเอาไหนอ่ะ
อ้าวก็นี่ไงน้องกดตรงนี้ไงยีราฟ
เอาหมี
หมี
หมี
ภาษาอังกฤษว่าไงหมี ภาษาอังกฤษอะไรคะ
จระเข้
เคเอ
กบ
ก
ฮิปโป
อโป
กระต่าย
ได้
ลิง
ลิง หมา
ทำเสียงเหมือนนะลิงอ่ะ
หมาว้าวต่อไป
ต่อไป
ต่อไป
ต่อไปหนูเปลี่ยนหน้าต้องกด star นะลูก
Next
กด star
next
นี่
กด star ก่อน
นายยายยาย
นี่นับเลขดีกว่าน้องเทียนี่ เลขดีกว่า
จระเข้
อุ้ย
เปลี่ยน star ก่อน
ใส่ตัดกด star ก่อนลูก นี่กดแล้วค่ะนี่เลขเลข
เรแรกเอาชัวชะ
สวนสัตว์
ชูชาเนี่ยค่ะ
พักก่อน
บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะ FC เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด
หาย
Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้องเทียร่าด้วยนะคะ
และ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะด้วยสิลูก ยกมือสวยๆ บ๊ายบาย ส่งจุ๊บ โอ้ย